ที่สุผู้สุคนเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ถามข่าวกันคือเก่าเนาะค่ะมื้อวานก็ค่าดีใจมื้อว่ามื้อวานนี่หลังหวยออกวันที่สิบเจ็ดนะคะมื้อวานมื้อนี้วันที่สิบแปดวันที่สิบแปดมกราคมสองห้าหกแปดนะคะถามข่าวถามข่าวคือจังเลขเนาะค่ะบางคนก็ได้บางคนก็บ่ได้ที่แม่ครูไปมื้อนั้นเนาะยิ้มกับแตงโมแม่นบ่ทีมงานเฮาก็ไปแล้วก็ทีมงานอื่นก็มีอยู่ดอก
ครับผม ครับผม ครับ
อันช่วงท้ายๆตอนตอนเฮาเฮาจับฉลากนั่นแหม
ครับผม
อาจารย์สมจิตจับได้เจ็ดสองห้าแม่ครูจับได้เจ็ดเจ็ดนะคะเจ็ดเจ็ดนี่ก็เป็นเลขท้ายสามตัวนะคะมีคนได้หลายอยู่เขาเจ้าซื้ออยู่หั่นล่ะ
อืม ครับผม อื
ค่ะ
เดี๋ยวสู้จักหน่อยของแม่ครูก็ได้
ม โอ้ รางวัลเลขท้ายสามตัว
ค่ะเลขท้ายสามตัวเลยค่ะ
ครับ เทิง
มันเป็นสี่เจ็ดเจ็ดเนาะ
ครับ
อยู่ไสเนาะบัดนี้หมู่บ้านเนี่ย
ครับ
ดีใจแล้ววันที่ฮอดอันบิลเลขบ่บิลอันนี้แล้วบ่บิล
รางวัลเลขท้าย สามตัวคือสี่เจ็ดเจ็ด
ลอตเตอรี่
ครับ
แม่นสามตัวท้ายสี่เจ็ดเจ็ดคนได้หลายอยู่
อื
เพราะว่าแม่ครูจับสองตัวจังซี้นะอาจารย์สมจิตจับสามตัวแต่ว่าอันนี้มันก็แล้วแต่บุญไผมันเนาะ
ม ครับ ครับผม
อันนี้อันเก่าแม่ครูดอกเนี่ยอันบ่ทันไปขึ้นเงินอยู่หาหนึ่งเพีย
<chuckles>
สิไปขึ้นมื้อนั้นมื้อไปขึ้นสิถามปู่อยู่ว่าสิให้แม่ครูหยิบจุดตัวใดบ่ทันได้เหยียหยิบ <laughs> โอ้เจ็ดเจ็ดจะไปถิ่มไสเด้อบาดเนี่ย
ครับ ว่านเห็นได้ห้าใบอยู่เลยเนาะ
เออ เออแม่นมีมีชุดสาม
ค่ะ
อืม
ใบแล้วก็มีชุดสองใบจักอยู่ไสนะคะเดี๋ยวสิได้นำหาอยู่
ครับ ครับ บ่เป็นหยังดอกนะครับเนาะ เพราะว่า
<laughs> ค่ะเว้าให้ฟัง
<coughs> มัน สี่เจ็ดเจ็ด ครับ ที่แม่ครูเพิ่นได้
ค่ะมันเป็นสี่เจ็ดเจ็ดเลขท้ายแต่ว่าคนก็ได้นำอยู่เพิ่นว่าเพิ่นก็ทักมาอยู่เพิ่นว่าผู้ลางคนไปพ้อแม่ครูอยู่ศาลแม่ฮันนี่เนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ตอนช่วงท้ายคันห่าลางห่าลางอันเจ้าคือจั่งเพิ่นไปถ่ายคลิปพอดีตอนแม่ครูหยิบจับแล้วก็เพิ่นก็เลยหนีเลย
ครับผม
เพิ่นเลยบ่เห็นตอนช่วงท้ายแต่ว่าคันอยากเห็นก็ไปเบิ่งคลิปของแตงโมก็มีแม่นบ่
ค่ะ มี มีแทบสิทุกช่องค่ะ บ่มีแต่ช่อง
เออ ของของของไทเรามีหมดแม่นบ่
ค่ะ
เออเพิ่นเลยว่าอั่นบ่เห็นว่าซั้นผู้ลางคนว่าเอามาแต่ไสอีกเก้าเจ็ด
ค่ะ <chuckles>
<laughs> แต่ว่าหมายความว่าเราก็ลงให้ทุกมื้อค่ะอันนี้ก็คือคันเราบ่ได้เราบ่ต้องไปเครียดให้ผู้ใด
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าบุญเราบ่ฮอดบุญเรา
ครับ
ค่ะ
บ่ทันเบิกได้
คันผู้ใดว่าเก้าเจ็ดมาไสแสดงว่าผู้นั้นบ่เบิ่งคลิป
เออ
เว้าง่ายๆครับ
เออบ่เบิ่ง
ค่ะ
เพราะว่า
คลิป
ก็คือ
เว้า
เด้อ
จั่ง
ทุกมื้อครับยิ้มเว้าทุกมื้อครับผม
ใช่ คือจั่งไอ้ เอฟ ซี ที่มาให้แม่ครูนั่งรถให้แม่นบ่ค่ะ
อืม ค่ะๆติ
บ่ได้ค่ะ ค่ะ
อันเลขรถเพิ่นสองสามน่ะ
ค่ะ บ่ได้ค่ะ
โอ้นั่นตั่ว
ค่ะไปได้ตั้งแต่ที่ปุรีค่ะ เลขท้ายของปุรีคือ สี่เจ็ดเจ็ด ค่ะ
โอ้
ค่ะ
ไปได้เลขท้ายซื่อ
ค่ะ
เออ เพิ่นได้เลขท้าย แต่เพิ่นบ่ได้เลขรถเพิ่น <laughs> อันมื้อนั้นแฮ่งแปลก
ค่ะ เลขรถบ่ได้คือกันค่ะ
มื้อว่าสิไปจับอันลูกปิงปองเนาะ
ค่ะ
ปู่ว่าให้แม่ครูจับสองลูก
ค่ะ
ให้ ให้อาจารย์สมจิตจับสามลูก
ค่ะ
แม่ครูก็เลยมาตีความหมายเว้ากับยิ้มกับแตงโมเดะ
ค่ะ
อย่าว่าเด้อสองสาม สามสอง แต่ว่าแม่ครูก็บ่เอา
ค่ะ
แต่ว่ายิ้มได้หลายอยู่
ค่ะยิ้มกับแตงโมก็บอก
ครับ
เอฟ ซี อยู่บ่เซาค่ะ
อืมนั่นล่ะ ก็คือบุญเนาะค่ะเนาะ ก็คืออันนี้คือนี่ล่ะเพิ่นว่าเป็นหยังคือสะสมสร้างบุญจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ครับผม
ก็บ่ต้องไปท้อถอยหรือว่าน้อยใจ เพราะว่าบางเทื่อบางทีเราก็ มันก็บ่ได้ตาม ตามเป้าดอกเนาะค่ะ คือปู่บอกคักคักจั่งซี้ ผู้อยู่นี่ก็ได้ แต่ว่าก็มีผู้ได้น้อยได้หลาย
ค่ะ
มื้อสุดท้ายผู้ลางคนว่าก็คือบ่ให้ได้ยินเสียงปู่แหน่ คืออันนี้ คือปู่เพิ่นสั่งน่ะค่ะ ปู่เพิ่นสั่งว่าจั่งซี้ เราก็เลย อั่น มาเว้าเอง มาเว้าก็ได้ยินนำกันเนาะค่ะมื้อนั้นแม่ครูก็บอกแล้วว่าแม่ครูหยิบตัวใดเน้นเน้นก็มีหนึ่งเจ็ด
ค่ะ
เจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ด น้อย น้อยยิ้มเนาะ
ครับผม
สามตัวซุมติดเจ็ด แม่ครูมักเจ็ดว่าซั้นแม่ครูเว้า แต่ว่าบัดนี้ก็ปู่ว่าสิสร้างบ่ คันสิสร้างพ่อสิให้ว่าซั้นมื้อสุดท้าย
ครับผม
สร้างปู่นาโคค่ะ ก็ถึงเวลาเนาะค่ะ แม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปวัดป่าศาสนุบลวราราม ประมาณระยะประมาณเอาเป็นวันที่ยี่สิบกว่านี่ล่ะเนาะ
ครับผม
ยี่สิบกว่า เพราะว่าแม่ครูก็มีงานวันที่ยี่สิบห้า งานหมอลำกับอาจารย์สมจิตอยู่อิหยังก็บุญ
สางแป้นครับ
เออ อยู่ทางสังแปนน่ะค่ะ
วัฒนธรรมศรีสางแป้น
เออ นั่นล่ะ บ้านทางบ้านสังแปนเป็นหมอลำเนาะค่ะ
ครับผม
แล้วก็พร้อมกับมื้อวันที่ยี่สิบเก้าศาลแม่ฮันนี่เจอกัน ยี่สิบเก้ามกราสองห้าหกแปดเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
ยี่สิบเก้าเนาะค่ะ ที่ <coughs> ศาลแม่ฮันนี่
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
นั่นล่ะ แม่ครูก็ไปรำแก้บน เพราะว่าแม่ครูก็สิหาเรือนไทยก่อน เรือนไทยนี่สิถวายอีกต่างหาก เพราะว่ามื้อเดียวบ่แล้ว
ครับผม
ปู่ว่าต้องเฮ็ดพิธีอยู่
ครับ
เพราะว่าแม่ครูไป ไปบนบานศาลกล่าว ไปเว้า แล้วคันได้งวดนี้แม่ครูก็สิเอาหมอลำมารำให้ แล้วก็สิถวายเรือนไทย เพราะว่าเพิ่นอยากได้เรือนไทยหลังใหม่ค่ะ
อื มครับผม
ตามที่ ที่ อั่น คันว่านิมิตหรือว่าอิหยังก็ได้จั่งซี้นะ คือมี
ครับผม
คือมีแนวมาบอกจั่งซี้นะว่าอยากได้เรือนไทย
ครับ
แม่ครูก็เลยอธิษฐานน่ะค่ะ คันได้ฮอดหลักนี้หลักนี้แม่ครูว่าสิเฮ็ดไป สิไปถวายจั่งซี้น่ะค่ะ
อื
ก็เลยได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนา
ม
แต่ว่าก็ปู่ตาเราผู้นำพาคือเก่าเนาะค่ะไปมื้อนั้นก็
ครับ
มื้อนั้นจกสลากเรียบร้อย หยิบ หยิบปิงปองเรียบร้อยเนาะ แม่ครูก็เลย ก็เลยอธิษฐานก็อวยหลัง ใส่ใส่กล้องนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
บัดนี้แม่ แม่ครูเลยหมุนหน้ามาแม่นว่า
ครับ
ค่ะ
ปู่ตากระซิบว่าอย่าลืมเด้อเก้าเจ็ด แม่ครูว่าจั่งซี้แล้วก็
ค่ะ
ครับ <chuckles>
เลยไป
ค่ะ
เบิ่งคลิปย้อนหลังเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นว่าออกแล้วจั่งมาเว้า
อือฮึ
ค่ะ
คันจั่งซั้นทีมงานเราบ่ได้ดอก
ครับผม <clears throat>
<laughs> ค่ะ ได้ทั่วหน้าทั่วตาเนาะค่ะแม่
ครับได้
ค่ะ
ครูก็ได้
บนได้ล่างหมดแล้วครับ
ค่ะ ยิ้มได้บุญได้ล่าง เพราะว่ายิ้มเอาสองสามแม่ครู
ครับ
แม่ครูลืมคาว
ครับผม
ค่ะเพราะว่ามันหลายอย่างเนาะ ห่าเที่ยก็ลืม
ครับ
ก็เลยได้แต่เจ็ดเก้าค่ะ ได้แต่เจ็ดเก้านั่นล่ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกก็แม่ครูให้กำลังแรงใจคือเก่าเด้อค่ะสำหรับ เอฟ ซี สายบุญที่ร่วมมานำกัน แต่ว่าก็บ่ทันได้ก็มีผู้ลางคนก็ว่ามันหมดซื้อบ่ได้จั่งซี้
อือฮึ
บางคนก็ว่าบ่ได้กลับจั่งซี้
ครับผม
บางคนก็ว่าบ่ได้ตัดเลนเก้าเก้าเจ็ดจั่งซี้
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าจักสิว่าจั่งใดเนาะ มันก็แล้วแต่บุญเราคือว่าล่ะ
บุญไผบุญมันครับ
อืม ได้ยินก็เอาเอาบ่ได้ ผู้ลางคนก็อยากได้ตัวเดียวตรงตรงจั่งซี้ ห่าเที่ยมันก็มันก็บ่ปานนั้นเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
จั่งใดก็แม่ครูบอกบุญเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบเก้าที่ศาลแม่ฮันนี่เด้อค่ะเด้อ เดือนนี้ล่ะ
ค่ะ
แล้วก็ วันที่ อั่น เดี๋ยวสิได้คุยกับเอกกับวัน เพราะว่ามันสิได้เอากลองยาวนำเดะ วัดโพธิ์ซุมก็สิได้ไปยิ้ม
ค่ะ
วัดโพธิ์ซุมนี่เรา
ครับผมอ๋อ
เราไปเร็วเร็วนี้ก็ได้ เพราะว่างานเรามันจ้อ
ครับผม
เราอาจจะไปวันที่ยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบเอ็ดนี่ล่ะค่ะ
ครับ
โอ้ ยี่สิบเนาะ
ครับ
คันไปก็คือยี่สิบมื้อ
ค่ะ
มื้อรื้อนี่ ไปไปวัดโพธิ์ซุมนี่แหม
ค่ะ ค่ะแม่ครู
ครับผม
อืม ไป ไปให้มันแล้ว เพราะว่ามัน มันหลายหม้อง เพิ่นกำลังสร้างกุฏิ
ค่ะ
เพิ่นกำลังเฮ็ดกุฏินั่นแหม
อ๋อครับ
เฮ็ดกุฏิพระ เพิ่นบ่มี งวดนั้นแม่ครูว่าสิเอาหลานไป ไปบวช เพิ่นบ่มี อั่น กุฏิให้พระนอนแหม
อื
ค่ะ
แม่ครูก็เลยได้ลั่นปากไว้
ม
เว้ากับเพิ่นว่า เออ คันมีโชคแม่ครูก็สิเฮ็ดต้นมาสร้างร่วมดอก ก็เลยว่าจั่งซี้
ครับผม
ก็เลยได้เว้ากับเพิ่นแล้วบัดนี้มีโชคก็แม่ครูก็สิเฮ็ดไป จักเล็กจักน้อย เพราะมันหลายวัดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
ทั้งวัดโพธิ์ซุม วัด วัดสาสนุบุญวราราม วัดป่าบ้านมืดที่สร้างเกาะแก้วบ่ทันแล้วนะคะ
ครับผม
ค่ะ
พร้อมกับ อืม แม่ฮันนี่อีกเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มันหลายหม้อง สี่หม้องห้าหม้องเนาะค่ะ นั่นล่ะ หลายสิ่งหลายอย่างจั่งใดก็ถือว่าบุญเนาะค่ะ เราเฮ็ดสะสมสร้างบุญไป
ค่ะ
เราก็สิได้ดอกเนาะค่ะ อย่าไปคิดอิหยังมากมาย
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ บ่ได้งวดนี้งวดหน้าจั่งเอาใหม่เนาะค่ะ รอติดตามทางช่องของเรา ทางทีมงานของเราเนาะค่ะ ค่ะแม่ครูขอฝากไว้เด้อ
ค่ะ
ก่อนลำรอติดตามจักหน่อย ก่อนลำแม่ฮันนี่ศรีอีสานเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับผม
อันน้ำตาหล่นบนที่นอนค่ะ แม่ครูไปใส่เสียงเรียบร้อย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้รอเขาเฮ็ดดนตรีมิกซ์เสียง ก็ได้เบิ่งเร็วๆ ได้ฟังเร็วๆเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับผม
สำหรับวันที่ยี่สิบเก้าได้ฟังแท้แน่นอนนะคะ
ค่ะ <chuckles>
ครับวันที่
ค่ะเอา
ยี่สิบเก้า นี่ อ่า เกริ่น ๆ มานี่คือ อ่า นักร้องมีผู้ใดแหน่ครับ
ค่ะ เกริ่นๆมานี่ก็สิได้ปรึกษากันอีกเที่ยหนึ่ง ห่าเที่ยก็
ครับผม
อย่าง อย่างที่แน่ๆก็อาจารย์สมจิตบ่อทอง
ครับผม
แม่ครูหอมหวนเป็นตัวหลักเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็บ่แน่ห่าเที่ยแม่ครูก็สิคุยกับพ่อ พ่อนิดสาธิตทองจันทร์ ลุงโลดเพชรธงชัย
ครับ ถ้าเพิ่นว่าง
เด้อค่ะเด้อ ถ้าเพิ่นว่างก็สิได้มาร่วมนำกันเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
ถือว่ามาเอาบุญนำกัน ถือว่ามาเอาบุญแล้วก็ได้รับโชครับลาภ
ป๊าด เพิ่นสิบ่แตกบ้านแตกเมืองมาติบัดนี้
อืม <laughs> คันปู่ว่าก็สิบ่หลายอยู่บ่ แม่ครูก็สิได้จับปิงปองคือเก่า
ครับ
สิถาม
ครับ
ค่ะ
ปู่ว่างวดนี้สิให้แม่ครูจับจักลูก
ครับอ่า
ค่ะ
ดีใจแทน เอฟ ซี เนาะครับ ที่ได้เบิ่ง
ค่ะ
อ่า คณะ อ่า หมอลำหอมหวนเทพรุ่งเรืองอีกแล้วเนาะครับผม
ค่ะคณะลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์ย้อนยุค
ครับ
หรือว่าเราสืบสานวัฒนธรรมไทยอีสานนำเนาะค่ะ แม่นว่าหมอลำสิอายุหลาย
ค่ะ
แต่ว่าคุณภาพเต็มเพียบเนาะค่ะคือ
ครับผม
ค่ะ
อาจารย์สมจิต บ่อทอง สาธิต ทองจันทร์ รุ่งโรจน์ เพชรธงชัย ที่ร่วมงานกับแม่ครูมา
ค่ะ
ครับ
เนาะค่ะ เพิ่นก็มีผลงานออกมาหลายกลอนลำค่ะ จั่งใดก็นำพาความสนุกสนานพร้อมกับโชคหมานเนาะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเทิงเราได้เฮ็ดบุญนำ ส่วนมากแม่ครูก็เสาหลักเนาะค่ะ คือการสร้างบุญเนาะค่ะ สร้างบุญ
ครับผม
เดี๋ยวนี้สร้างเจดีย์ยังบ่แล้ว เฮ็ดกำแพงแก้วเนาะค่ะ นี่กำแพงแก้วด้านล่าง บ่ทันแล้วง่ายดอกค่ะ แล้วก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยประกอบกัน แล้ววัดศาสนุบลถึงเวลาปู่สั่งให้เฮ็ด แม่ครูก็ได้เฮ็ดตามเพิ่นนะคะ มื้อนี้เบิ่งก่อน แม่ครูอาจสิไปถ่ายสถานที่ให้เบิ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ มื้อใดยิ้มว่างพู้นล่ะ เพิ่นได้ไปวัดจั่งไปถ่ายเบิ่งว่า เออ หม้องสิสร้างจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นวางไว้แล้วล่ะแต่โดนแล้ว หลายปีแล้ว แต่ว่ามันบ่ทันมีผู้สิได้ไปสร้างให้หั้นนะ
ครับก็อยู่ข้างหอฉันล่ะครับผม
ค่ะ อยู่เคียงหอฉันนั่นล่ะ จั่งใดจั่งไปเบิ่งใกล้ใกล้หอปู่ตา
ครับผม
ฉายาเก้าเก้าเจ็ดล่ะ
ค่ะ
น้ำตกปู่ตา
ครับผม <chuckles>
ค่ะ
อ่า จั่งใดจั่งรอติดตามใหม่เนาะค่ะ สำหรับ
ค่ะ
ครับผม
มื้อนี้เอาเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นหวัดเดะบัด เป็นหวัดตันดัง
แตงโม พร้อมทีมงานก็ได้ขึ้นคารวะปู่ค่ะ ก็ได้แนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่ ทุกๆท่านทุกๆคนคือเก่าล่ะค่ะสำหรับแนวทางของปู่ตาเฮาค่ะ ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ ลูกหลานหลายผู้หลายคนค่ะคารวะปู่ค่ะ ปู่ก็บอกว่าค่ะปู่จะไปศาลคุณแม่ฮันนี่เฮาวันที่ยี่สิบเก้าเด้อค่ะ เอฟ ซี ทางศรีสะเกษค่ะ หรือว่าบ้านใกล้เรือนเคียงเนาะค่ะ อ่ะหรือผู้ใดจะไปร่วมงานกับแม่ครูเฮาวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ ทางศาลคุณแม่ฮันนี่เนาะค่ะ ถ้าบ่มีการเปลี่ยนแปลงอันใดก็คือปู่ตาบอกว่าวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ ค่ะ แล้วปู่ก็บอกว่า ปู่จะให้แม่ครูค่ะหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาล เอ้ยหยิบจับลูกปิงปองคือเก่าค่ะ ส่วนที่จะให้แม่ครูหยิบจั่งใดค่ะ หยิบสองลูกสามลูกคือเก่า เฮาก็จั่งรอติดตามเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ค่ะ การเผยแพร่ค่ะ มีหลายช่องทางเนาะค่ะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ค่ะ แต่ละช่องเนาะค่ะ ค่ะ ปู่บอกว่าปู่ตาสยางสบายไปแปดสิบเก้าอย่างค่ะ ปู่ตาสยางสบายไปแปดสิบเก้าอย่างว่าซั่นปู่เฮาว่าเนาะค่ะ ค่ะ แต่ว่าที่แม่ครูเฮาจะตั้งเดือนไทยนี่ก็คนละมื้อเด้อค่ะ กับวันที่ยี่สิบเก้าเนาะค่ะ ค่ะสำหรับการค่ะแนวเสพแนวงานค่ะ คือวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ ก็มีเนาะค่ะ ศิลปินมากมายหลายตาอยู่ค่ะ ค่ะ งวดนี้เนาะค่ะสำหรับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ ปู่เฮาเฮ็ดจานหกตั้งแต่ต่องวดค่ะ ปู่บอกว่ามีหกค่ะเฮาก็ลองพินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะ เพราะว่าแตงโมก็ถ่ายทอดจากคำเว้าคำจาของปู่มาให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ติดตามได้รับชมรับฟังคือกันค่ะ ค่ะแล้วปู่ค่ะ ปู่ตา บอกว่า พ่อสิยังบ่บอกเลขเรื่องงวดสิมาค่ะสำหรับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พ่อยังบ่บอกเลขแต่ว่าพ่อจะบอกแต่ว่าให้สร้างเจดีย์สิบเก้ายอดค่ะ เจดีย์สิบเก้ายอด ค่ะเฮาก็ฟังดีๆเนาะค่ะคารมคมคายปู่เฮาหลายเฮาก็พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ ปู่อาจจะให้เฮาตั้งแต่ต่องวดก็ได้สิบเก้า สิบหกค่ะมื้อนี้ค่ะแม่ครูเฮาฝัน แต่ว่าแม่ครูอาจจะลืมเนาะค่ะลืมเว้าความฝันค่ะแม่ครูฝัน ไอ้ขี่รถอีนี่แหละค่ะรถอีแหล่ปู่ล่ะค่ะ ทะเบียนหกหนึ่งหกค่ะฝันว่าขับถอยหลังว่าซั่นว่าหกหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะ เฮาก็พินิจพิจารณาเบิ่งปู่บอก ก็คือพ่อยังบ่บอกเนาะค่ะวันที่หนึ่งแต่ว่าพ่อให้สร้างเจดีย์สิบเก้ายอดว่าซั่นว่าเนาะค่ะ ค่ะสำหรับค่ะ ปู่ให้นายมงคลชัยค่ะ พี่มงคลชัยค่ะคารวะปู่ค่ะ แต่ว่าก็ยังบ่กลับเด้อค่ะคารวะปู่ค่ะ มงคลชัยว่าซั่นว่าค่ะ อยากทำต้นให้พ่อพ่อจะบอกแล้วบอกเลยบ่บอกอีกว่าซั่นว่าสำหรับคุณมงคลชัยเนาะค่ะผู้ใดตามแนวทางของคุณพี่มงคลชัยเฮาก็จดไว้เด้อค่ะจะบ่ได้ลืมค่ะ ปู่ให้พี่มงคลใส่หมากมากก็คือหกร้อยเจ็ดสิบค่ะหกร้อยเจ็ดสิบเฮาก็รอฟังรอชมเบิ่งเนาะค่ะ ปู่บอกว่าปู่เว้าแล้วเว้าเลยพ่อจะบ่เว้าอีก แล้วแต่สิจำเอาบ่จำว่าซั่นว่าค่ะ แล้วค่ะสำหรับค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ค่ะ ปู่ให้พี่มงคลชัยให้ไปซ่อมรถว่าซั่นว่า หลังจากที่ให้เฮ็ดต้นมาหกร้อยเจ็ดสิบแล้วค่ะ ปู่ก็ให้คุณพี่มงคลชัยเฮาค่ะ ค่าซ่อมรถมื้อนี้ช่วงบ่ายสามเด้อว่าซั่นว่าเก้าสิบเจ็ดค่ะเก้าสิบเจ็ดเนาะเฮาก็พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะเก้าสิบเจ็ดค่ะ ค่ะ แล้วก็ให้คุณพี่รัญญาค่ะ คุณพี่รัญญาเนาะค่ะ ปู่ให้ช่วงแลงๆเด้อว่าซั่นให้พี่รัญญาก็คือหนึ่งเก้า ค่ะ ปู่บ่ให้ต่องวด แต่ว่าปู่บอกว่าหนึ่งกุมภาเลขพี่กับน้องว่าซั่นว่าเฮาฟังดีๆแล้วก็พิจารณาเบิ่งคักๆเพราะว่าปู่บอกว่ามีหกค่ะ ปู่เฮ็ดจานหกตั้งแต่ต่องวดเนาะค่ะ ค่ะสำหรับปู่ให้แม่ครู มื้อนี้หนึ่งเจ็ดแล้วก็เจ็ดศูนย์ค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะสำหรับแนวทาง ค่ะ ค่ะแนวทางค่าขนมข้าวต้มค่ากับข้าวกับน้ำค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะค่ะ ที่ปู่ตาให้ค่ะเฮาก็แคปหน้าจอเอา แล้วก็ไปพินิจพิจารณาเบิ่งสำหรับ เอฟ ซี ค่ะ จะเสี่ยงโชค ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดยังบ่มีโชคเนาะค่ะเฮาก็สะสมบุญไปค่ะตั้งแต่ผู้เพิ่นได้ยินอยู่เนาะเพิ่นก็ยังบ่ได้อยู่ค่ะค่ะสำหรับ เอฟ ซี ค่ะ ที่มาให้แม่ครูเฮาหรือว่าปู่ตาค่ะ นั่งรถให้เพิ่นก็ยังบ่ได้อยู่ค่ะ ค่ะแคปหน้าจอแล้วไปเนาะค่ะ แคปทันบ่ค่ะ ค่ะเป็นแนวทางค่ะขนมข้าวต้มมื้อนี้เด้อค่ะ ลองพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ ค่ะให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะด้วยบุญบารมีองค์ปู่ตาองค์ปู่ชีปะขาวขอให้สายบุญค่ะทุกๆท่านค่ะ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะเงินไหลนองทองไหลมาทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีค่ะโชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆสำหรับคลิปนี้ค่ะแตงโมสวัสดีค่ะ